วันนี้เราน่าจะต้องถ่ายกันยาวเราถ่ายยาวๆหน่อย
แล้ว เอาฉันเดินก่อน มาต่อแถว
เพราะว่าเรารับแขกไกลๆก็นานวันนี้เรารับแขกบ้านเราบ้างใกล้บ้านโอ้โหนี่แบบ
ไปแหละ สวนมา
เอ็งยังไม่ได้ออกจากข้างครูนะ
ทำยังไงที่แบบท่าไม่เหมือนกันได้ไหม ท่าแบบนี้มันธรรมดาไปโลกไม่จำ
ไม่ทำไรยิ้มเฉย
นี่ก็ได้
จะทำแอปเบล
เออ
ไม่ใช่ไปเดินเที่ยวกับผัวนะคะ จะได้แบบ
อ่ะ
ตรงไหนมีเรือน่ะ
มีข้างหลังข้างหลัง
ในหน้าไม่มีเรือ
เดี๋ยวเราพาสาวๆไปเก็บมะไฟนะไม่เก็บเยอะนะให้เขากินคนละลูกพอ พาสาวๆมาหาเหวาดีกว่า เด็กๆมาทัศนศึกษาค่ะ
พาเด็กหน่อยมาทัศนศึกษาปิดเทอม
อันนี้นี่เอา แบบต้นมะไฟมันยังไม่ได้ทำความสะอาดนะเราก็ไปกันแบบรกๆไปเลยอ่ะเอาเขาไปทางนี้
ไอ้รู้ไหม
อ่ะเขาทางนู้น
พี่อุ้ย
อ่ะ
โอ้ทำไมมันดก
คือเราอนุญาตให้คุณนั่งกินตรงนี้แต่ห้ามถือกลับค่ะ
บ้าน
อ่ะ
เอาใส่กระเป๋าก็ได้ดิ
no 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 ห้ามใส่กระเป๋า
แกบอกให้ถือก็มาใส่กระเป๋าทำไมเอง
เออห้ามถือห้ามถือห้ามใส่กระเป๋ากินได้อย่างเดียวอ่ะ ไหนชิมซิไหนชิมซิ
โอ้ยทำไมมาหลายแทะ
เอออ่ะ
แล้วข้างหลังเขาหลอดมาตรงไหนได้บึ้ง
ฮะ
ข้างหลัง
ไม่ได้ไม่ได้ต้องออกข้างหน้าคุณต้องมาข้างหน้าเท่านั้นอ่ะ
อ้าวก็มาเก็บมาไฟไง เขาปิดหน้าบ้านกับเขาข้างหลัง
เออ
หวานเนาะ
อ่ะเอาหวานไหมหวานไหมเอาลูกที่สีแบบเข้มๆคุณจิ๊บ
นี่นะ
ใช่คุณต้องเอาสีเข้ม
ต้องเปรี้ยวหายดา
ๆเออ
ไม่เพราะว่าเองกินน้ำหวานก่อนไง
เขาก็ต้องกินลูกใหญ่แล้ววะเนี่ย
ใช่ใช่
กินน้ำหวานมันก็เลยใส่กระเป๋าดิ
เขาไม่ให้ใส่กระเป๋าเขาไม่ให้ถือเขาไม่ให้อะไรใดๆทั้งสิ้นให้ชิมอย่างเดียวที่ต้นเพราะว่ามันไม่มี
ขอลูกหนึ่งอ่ะ
ใช่ พี่อู้บอกว่าห้ามเล็บใส่กระเป๋าห้ามเก็บถือไป
อ่ะ มันยังไม
อมไป
่สุกอ่ะมันเว้ามากินกับเขาด้วยเบรกเลยเบรกเลย
หวาน
เออมากินกับเขาด้วย
พี่อุ้มมันหวานแล้วดิ
มา
นั่นแหละมันหวานแล้วแต่ว่ามันยังไม่เต็มที่
ไงเขาไปแอบอยู่ตรงนู้นนะ
อ่า
นู่นนะ พี่อู้
ฮะ
ต้องกินแค่ใต้ต้นใช่ไหมแกไปนั่งกินตรงนั้น
<laughs> ก็ไอ้กินใต้ต้น
ขอ
<laughs> แล้ว
เท่ๆ
จริงๆเราน่าจะใช่เวลาเด็ดมะไฟเขาให้เด็ดแบบดึงขึ้น สวนเขาเรียกว่าอะไรนะสวนทางเหรอ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราดึงอย่างนี้มันจะดึงยากมันต้องดึงอย่างนี้
ย้อน เขาเรียกย้อนสอนนะพี่อู้ ย้อนสอนย้อนสอน
เออใช่ย้อนสอนเออ
สวนทาง
สวนทาง ย้อนสอน อ่ะดึงป้าจะได้เอาไปกินไปต่อเนี่ยมีแกล้งมีแกล้ง
อืม
อิจฉาเขาแกล้งเขาอีก <laughs> อ่ะดึงมาดึงถือไปด้วยจะได้เดินต่อ
ไปจะได้ไปด่านต่อไป
เดี๋ยวจะได้ ใช่เดี๋ยววันนี้จะทัศนศึกษาไม่หมดเดี๋ยวจะได้อยู่แค่ต้นมะไฟ
กันเองค่ะ
นั่นน่ะ
เพื่อนกันเองใส่จริงๆมันโต๊ะ
นั่นน่ะ เล่น
อ้าวคนของกินนะเนี่ยไม่ได้นั่งกันได้เนี่ย
พอแล้วเลิกเล่น
ไม่เขาเก็บอันโต๊ะดิเขาไม่ได้เก็บบนต้น
อันเดียว
เอาไปสอง
นั่นน่ะเขาบอกให้เก็บย้อนสอน
มันโต๊ะจนนี่น่ะใครเก็บโต๊ะนี่ใครเก็บโต๊ะ
<laughs> เก็บโต๊ะอ่ะ
ใครคนนี้ไปนี่เนี่ยตัวเนี่ย
อุ้ยทำไมโดดเดี่ยวเดียวได้อยู่คนเดียวแล้วคะไปด้วยกันนะ
ยุงนะลูกอยู่เฉยๆอะยุงนะเพราะว่ายังทำความสะอาดไม่เสร็จเลยแล้วมันยุง
นั่งอยู่ในมดก่อนว่าเขาไม่ถือไฟ
ถือได้ถือได้อะถือได้อะ
อยู่ในบริเวณสวน
ถือได้ถือได้อะ ดึงไปดึงไป นี่ตรงนี้อะซุกนี่
รองเท้า
นั่นเพิ่งเห็น เปิ้ลเธอใส่รองเท้าไม่สมก็เดินสวนดอกเธอถอดว่ะ
อ่ะไป เอาไปถือ
เก็บดิ พี่อู้
ด่านต่อไปอ่ะ
ดูมันดู
ด่านต่อไปด่านต่อไป
ทำยังไงได้คนสวยเลือกได้
โอ้ คือหญ้าสวยกว่าดอกไม้
งามเลยพี่อู้
โอ้ ดอกหญ้าสวยมาก
อุ้ยสวยแต่
ปะต่อลุก น้ำแห้งน้ำแห้ง
สงสารคนเฒ่าเธอ
นั่งก็ปลูกได้ยังไง
อ่ะไปต่อไปต่อเอาสถานีต่อไป
มะม่วง
คิดว่าแต่ไอ้ตุ๊กตาโน่น
มะม่วงอะไรลูกเลยนี่ด้วย เดี๋ยวแต้ถ่าย
มะม่วง
หัวเยอะแต้
มะม่วงชนหัว
เดินชนมะม่วง
ไม่ต้องอันนี้มะม่วงโดน
ลูกใหญ่มากเลย
มะม่วงแอปเปิ้ลไง
มะม่วง
ไอ้ต้นผ่านไปได้ทำไมมันพ้นหัวฉันได้
คัล A R2E2
อ๋อเราจะกินมะม่วง
วะ
โอเค
ใหญ่มาก
ฉันมัวแต่ดูมอนสเตอร่า
เดี๋ยวจะชนโป๊ก
เออลูกใบใหญ่อยู่นอนน่ะ
มันแห้งมันแห้ง
ไปไหนเลยจะนอนเปลหรอ ไหนว่าบ่ายไปไหนกัน
เดี๋ยวไปหาเปลก่อนสั่งเปลมานอน
ไม่ไปแล้วเขาไม่วันนี้มันมืดแล้ว
ว่าบ่ายไปไหนกัน
วันนี้เขาไม่ได้ ลง
อ๋อม่วงครามนี่ไม่รู้จะปลูกม่วงคราม
ใช่พวงคามพวงคราม
ไหน จีบได้มาเยอะแยะเลย
จะปลูกต้นไม้เลยเด็กโอ้ต้นนี้สวยนี่ปลูกได้ยังไง
ฮะ
ที่กล้วยไม้เราดอก กล้วยไม้เราดอก เห็นไหมบอกแล้วว่าอยู่ไกลเกินปะ อยู่ไกลเกินไปแล้วไม่เคยมาเลย
เออก็นี่กันไหนวะมันเคยมาเลยนี่
เอออยู่ไกลเกินปะ
เขาเรียกต้นอะไร นี่นะ ไปหาโป๊ยเซียนสีขาวไปไว้บ้านให้ต้นนี้
นี่แหละโซนนี่แหละดอกดินอยู่นี่แหละ แต่ว่าครูเทียมน่าจะเก็บไปแล้วแหละเนี่ยแหละ
ฮะ ต้นไหนนี่ไง
เอา
ไออะไรเผือกสาคูด่างโอเค
อันนี้สาคูด่าง เดี๋ยวเราก็กินหัว
แต่จะเผือกหรือสาคูดอกสาเผือกสาเผือก
เหลือเผือกแหละยังไม่ได้ปลูก ปลูกสาคู
โอ้ยจะปวดน่อง
ห้องน้ำจ้ะ
ทำไมจะกินน้ำ
เข้าได้จ้ะเข้าได้แวะ
นี่เออไม่อยากเข้าห้องน้ำ
เอาแวะ แวะอะไรนะ <laughs> เช็
อาจจะเงินใช้ก่อน
คก่อนนิดนึงเพราะว่าไม่ค่อยมีคนเข้ามา
ในป่าเลยใส
เย่บ่ได้บ่ได้ เดี๋ยวเจ้าที่เจ้าทาง <laughs> นี่เธอก็ไม่เข้าตามคนอื่นค่ะ เธอก็แบบอาศัยทางลัด
มีแต่คนแก่งกันอยู่
เออ อ่ะ
โอ้นั่นน่ะ
นี่แหละ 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 เดี๋ยวเราจะพาสาวๆมาทำงานในนี้ <laughs> มาทำความสะอาดแล้วก็ตกแต่ง ผูกผ้า
ถ้าจะเอาผักเข้ามา
<laughs> ใช่ คณะทัวร์เราต้องล่มแล้วเพราะว่า <laughs> คนขายกาแฟหนีมาข้างหลัง ต้องรีบกลับคืน
เย้อันนี้ก็งามเลยสิ
จบทริป
มันกำลังแบบ เอาไหมล่ะเอาก็ไปข้างหน้า
ไปดู อีฝน
ไม่จบ เพราะว่าเธอยังขนกันต่ออยู่เลยนะคะ ทริปไม่จบขน
ของเขาแตกนะ
แตกอย่างวะ
<laughs>
อันนี้เราส่งมาเองก็ได้ค่ะ
ได้ใส่หน้ารถ
เตรียมเธอน่ะเธอให้มันใสมันถือเลย
เอากระถาง
หมดยางของที่น้ำหมดยาง
นี่ข้างหลังนี่
เอาไอ้
ถือต้นไม้
อันนั้น
เออ เอา
อันนี้ให้ยายเก๋ถือ
เอามาถือไม่ได้ไม่ได้
ไอ้กระบะใส่ปูนนี่ไปเอามาจากไหนเนี่ย
แต่กลัวมันใส่ไม่ได้
ก็ใส่ได้ของเธอน่ะใส่ไปว่าเออใส่ไปแล้ว
ของเธอน่ะใส่ไปได้ ความลง
ของฉันฉันถือได้
เถียงอะไรกันอีก
<laughs>